แล้วไม่นะ ร้องเพลงอะไรเนี่ย โอเคนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องที่มีชื่อว่า Good Bad Channel เอ้ยเอ้ย Bad Channel บ้านนี่ anomly เสือห้าแปดนะว้าวไปเครื่องแรงตั้งสามไม่ได้เป็นการไอชิบหายไม่ได้เป็นหมอเนี่ย โอเคนะครับวันนี้นะครับ เรามาเล่นเป็นหมอกันนะครับผมเล่นไม่สนุกเลยบทดีวู วู วู อะไรเนี่ย โอ้โห บทสนุกจะตายย้ำเรามาดูมหัศจรรย์ของเกมนี้กันดีกว่านะครับผม เอ้วันนี้เราจะเจอคนแบบไหน ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราทำการป้องกันมั่วไปก่อนเผื่อถูกนะทุกคน เราจะป้องกันเอาเจ็ดแล้วกันเพราะหากันเจ็ดเลขอะเอาไม่ทันด้วย โอเคโอเคไม่ทันเลย เฮ้ย อันนี้ผมใส่การ์ดไปด้วยนะครับ เรียกว่าการ์ดไฮไลท์ข้อความเด้อ ไหนดูซิ เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันคือการไฮไลท์ข้อความ ไฮไลท์ไปไลท์ประโยชน์จัด ที่เดี๋ยว สนุกแม่ ดูยังนะครับผมปืนจัดเลยนะ เราใช้ไปทำไมวะ เออ เปลือง เออไฮไลท์หรือบีมไม่ปกติมันก็เหมือนกันบอกว่าชิบหายเลยเดี๋ยวนะสามใช่ไหม เฮ้ยแล้วกันลักหาไปเออเลิกอะเออเปลืองจัด อย่าบอกนะเดี๋ยวมันก็รีใช่ไหมจำไม่ผิดนะ มันโอ้สาใส่การ์ดหมอมาคุณ อะไรเนี่ย อุตส่าห์ใส่การ์ดหมอแล้วไปหมอก็ต้องทำให้คุ้มหน่อยดี เราสามารถกระจก โอเคบ๊ายบายทุกคนนะคะ วันนี้นะครับ คลิปอาจจะสั้นแค่สามนาที